สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้มากันแบบนี้เลยนะคะ ช่างทองได้รื้อไว้แล้วนะคะ ซ่อมพัดลมค่ะ พัดลมติดผนังนะคะช่างทองบอกว่า
ก็จะมี
ช่างทองจะมานำเสนอ เปลี่ยนแหวนนะคะเนาะใช่ไหมคะช่างทอง
ครับ
นี่ค่ะ เปลี่ยนแหวน ช่างจะให้ดูชุดแหวนนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เนาะ
จะมีแหวน
นี่ค่ะ สองลักษณะนะคะ
ถ้าแหวนตัวขาวนี่จะอยู่หน้าบูธนะครับ
แหวนตัวขาวๆจะอยู่หน้าบูธนะคะ
ส่วนพวกแหวนสีแดงเป็นแหวนรองนะ
ถ้าแหวนสีแดงอ่ะจะเป็นแหวนรองคือจะอยู่ข้างใน
สีแดงสีแดง สีดำจะเป็นตัวรองเฉยๆนะครับ
อยู่ข้างในนะคะ ถ้าเราใส่แหวนแดงแหวนดำเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องทับด้วยแหวนสีขาวแหวนอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อว่าจะได้สัมผัสกับบูชเนาะ
นี่เราก็มาเปลี่ยนบูท
แล้วช่างทองบอกว่าเดี๋ยวมาเปลี่ยนบูชกันเลยนะคะ วันนี้เมียช่างจะมาให้ดูวิธีเปลี่ยนคอยด้วยนะคะเนาะตัวนี้ต้องเปลี่ยนคอยใหม่เลยนะคะช่างลองดูแล้วเราก็จะวางบูชใหม่เข้าไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูช่างทองเปลี่ยนคอยพัดลมกันค่ะเนาะใส่พัดลมใส่คอยพัดลมตัวใหม่เข้าไปนะคะ
อันนี้ก็เปลี่ยนแกนแล้วนะครับ เปลี่ยนบูทหมดแล้ว
เปลี่ยนบูทเปลี่ยนแกนเรียบร้อยแล้วค่ะ
เราก็จะมาดู
ประกอบ
ประกอบนะครับ
ค่ะ
ลูกค้ามาแล้ว
อ่าลูกค้ามาพี่บอกแล้ว
อ้าวครับ
นี่ค่ะ ตอนนี้พี่ทองกำลังใส่คอยใหม่เข้าไปแล้วนะคะ
ห้ามขยับนี่นะครับ ถ้าถ้าขยับเยอะใช้ไม่ได้นะ
ถ้าขยับเยอะใช้ไม่ได้นะคะ
ประมาณนี้
ต้องไม่ขยับและหมุนคล่อง
ขยับได้นิดเดียวนะ
ขยับ ถ้าจะขยับก็ขยับได้แค่นิดเดียวนะคะ ช่างทองก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ใส่น็อตสี่ตัว
เที่ยวเที่ยว
ไม่
เราใส่คอยเสร็จแล้วเราก็จะมาต่อสายคาปานะคะ
แล้วก็ลองก่อนนะครับมันหมุนถูกด้านหรือเปล่า
พอใส่สายคาปาเสร็จช่างทองบอกว่าให้ลองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะประกอบนะ ว่าเราใส่สายถูกด้านไหม เอ้ย ว่ามันหมุนถูกด้านไหมนะคะ ขอโทษค่ะพูดผิด
จะมีสายออกด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี้ก็ หนึ่งสองสามนะสีแดงเป็นไฟ
สีแดงเป็นไฟนะคะ สีดำ สีเขียว สีน้ำเงินเป็น หนึ่ง สอง สามนะคะ เป็นความเร็วค่ะ
กินนมเปล่าไปซื้อนมกันป่ะ มาเร็ว ไปไหน
นี่ค่ะ
แล้วสายออกด้านหน้า
โอเค ลองแล้ว หมุนแล้วใช้ได้ โอเค เหม็น
ทีนี้เสร็จก็ทำของช่างน้อย เอ สายรัดเพิ่มแรง
ก็เก็บความเรียบร้อยของสายนะคะ
เราก็จะต่อเอานะครับเพราะว่าสายมัน จะมีไม่ครบนะเพราะมันมี ในตัวสายด้วย สามสี่ห้า
ตอนนี้กำลังต่อสายไฟค่ะ ตัวนี้เป็นสายไฟนะคะ สีแดง
นี่เป็นสายไฟเข้านะ
พี่ทองบอกว่าเป็นสายไฟเข้านะคะ สีแดงจ้า
แล้วแต่ บางที่ก็จะเอาเป็นสีขาว
บางที่ก็เป็นสีขาวนะคะ แล้วแต่เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นสีแดงนะคะ
แล้วก็หนึ่งสองสาม สามเขียว เบอร์หนึ่ง
แล้วก็สีเขียว สีดำ สีน้ำเงินเป็นหนึ่งสองสามนะคะ ใส่ปลอกสายค่ะ ตัวนี้เป็นข้อหก สีดำเบอร์หนึ่งค่ะ
หนึ่งแล้วก็สี เนี่ยเนี่ย สีนี้เบอร์สอง แล้วก็สีแดงเบอร์สาม
สีน้ำตาลเบอร์สอง สีแดงเบอร์สามค่ะ ก็ประกบฝาหลังเลยนะคะ ประกบ ตูดมันเลยค่ะ เนาะ ประกบตูดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนลองเนาะ นี่ค่ะ พี่ทองประกอบใบเข้าไปแล้วค่ะ
อ่าเรียบร้อยใช่ไหม
ประกบฝา แล้วเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองกัน อืมค่ะ ใช้ได้แล้ว ตัวนี้เป็นพัดลม hatari นะคะ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม ใช้ได้แล้วค่ะ เนาะ นี่ค่ะ สำเร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเมียช่างพาทำ By น้ำค้างนะคะ สวัสดีค่ะ